มีความคืบหน้านะครับหลังเกิดเหตุเรือสปีดโบ๊ทไปชนกับโขดหินที่ภูเก็ตตอนนี้ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบแล้วครับดูจากสภาพเรือไม่น่าจะมีปัญหานะครับ แล้วก็จะสามารถสรุปสาเหตุของการเกิดเหตุครั้งนี้ได้เร็วๆนี้ ร่องรอยความเสียหายจากการชนเข้ากับโขดหินบริเวณเกาะไม้ท่อนของเรืออภิรักษ์ 89 นี่แสดงถึงความรุนแรงของแรงกระแทกครับที่ทำให้โครงสร้างเรือ หลายช่วงนะครับทั้งช่วงหัวเรือเนี่ยเสียหายยาว 2.8 เมตรแล้วก็มีความเสียหายทางแนวดิ่งจากดาดฟ้าถึงท้องเรืออีก 1.4 เมตรขณะที่ภายในห้องโดยสารเรือพบว่ากระจกกันลมคอนโซลแล้วก็ที่นั่งของกัปตันเรือเสียหายทั้งหมดครับ ขณะที่บริเวณท้องเรือไม่เจอปัญหาครับยังสามารถใช้งานได้ปกติเครื่องยนต์และใบจักรไม่พบการชำรุดเสียหายจากการตรวจสอบพบว่าการควบคุมทิศทางใช้งานได้ตามปกติเจ้าหน้าที่จึงเชื่อว่าเหตุที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดจากตัวเรือครับ
นะครับ ซึ่งโดยปกติ สามัญชนทั่วไปเนี่ยก็คือจะลดความเร็วนะครับ ซึ่งถ้าหากว่ามีการลดความเร็ว และก็มีการป้องกันหลีกเลี่ยงการชนเนี่ย หรือว่าถ้าหากว่าคนที่มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์เนี่ยก็จะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้นะครับ สามารถลดความเร็วแล้วก็ป้องกันอุบัติเหตุได้ แต่ว่าความเสียหายระดับนี้เนี่ยก็เข้าใจว่าถือว่า เรือที่วิ่งเข้าไปชนโขดหินเนี่ยถือว่ามีความเร็วและความแรงพอสมควรนะครับ ที่จะเสียหายได้อยู่ระยะเกือบ3 เมตรขนาดนี้นะครับ
หลังจากนี้ครับเจ้าหน้าที่จะส่งรายงานการตรวจสอบสภาพเรือให้กับพนักงานสอบสวนสภ.วิชิตนะครับเพื่อนำไปประกอบสำนวนคดีดำเนินการตามกฎหมายต่อไป อีกด้านหนึ่งครับนายแพทย์วีรศักดิ์หลอดทองคำผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตบอกว่าผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ซึ่งเดิมมี5คนนะครับออกจากโรงพยาบาลแล้ว2คนเป็นเด็กชายวัย3ขวบกับคนประจำเรือแต่ตอนนี้ยังมีผู้ที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลอีก3คนครับเป็นสามีภรรยาชาวรัสเซีย อีกคนคือกัปตันเรือที่เมื่อเช้าที่ผ่านมานำตัวไปผ่าตัดกระดูกใบหน้าที่แตกนะครับแล้วก็ยังอยู่ในอาการสลึมสลือทั้ง3คนยังอยู่ในห้อง ICU ด้วยส่วนการเยียวยาผู้ประสบเหตุเบื้องต้นใช้พรบภาคบังคับของเรือส่วนที่เกินจากนั้นเจ้าของเรือจะเป็นผู้รับผิดชอบ เดิมทีเคยมีงบประมาณของกองทุนช่วยเหลือเยียวยานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติกรณีบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเพิ่มเติมได้แต่กองทุนนี้ถูกยุบไปตั้งแต่เดือนกันยายนปี 2565 ครับ